สวัสดีจ้า ขอต้อนรับสู่ช่อง JibsyJ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่เราจะสุ่มกันแล้วสำหรับตู้ เฟสติวัลสงครามศักดิ์สิทธิ์ครบ ห้า ปี บทนำสู่ความพินาศ และเราก็จะมาสุ่มพ่อหนุ่มที่ไม่เห็นหน้า ปีกเปื้อนความมืดนางฟ้าแห่งความสิ้นหวังมาเอล เรามีเพชรอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เม็ด ก็หวังว่าจะได้แบบว่าในไม่กี่เม็ดละกันตู้นี้นะสุ่มมากเลยมีแต่ตัวที่ตัวข้างบนเนี่ยมีแต่ตัวที่อยากได้แหละ โอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ไปกันเลย อันนี้เรามีตั๋วสุ่มอยู่แล้ว สิบใบก็ไปจ้าสำหรับตัวเองเนี่ยการสุ่มก็จะเป็นช่วงช่วงเช้าช่วงเที่ยงจะดีมากเลย อันนี้ดาบหักโค้งไม่ได้อะไรเออสีเงินและสีทอง ไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างเนาะ บางคนก็รอบเดียวได้เลย อ่ะไป เรามาเริ่มกันที่เพชรเลย สามสิบ เม็ดแรก จงมา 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 โอ้ กิ่งไม้แบบนี้ ไม่ต้องเลยไปเลยโอเค ไปต่อกันเลยค่ะ อุ๊ย มีแสง มีแสงด้วย ใครเอ่ย โอ้ ได้ทอมา ก็ยังดี เพราะอันติยังไม่เต็ม มาแล้วตัวที่หนึ่งก็ไปต่อ กิ่งไม้มาอีกแล้วว่า ขั้นรายการ ไปค่ะโอ้ ขั้นด้วยดาบ แต่ไม่มีแสงอะ ก็ไม่ได้อะไร ทีนึง ดาบอีกแล้ว วิมีตรามาน โอเคได้มาสองตัว สามตัว ชอบชอบชอบ อ่ะ ไปต่อ โอ้ มีแสงอีกแล้ว อ๋อ ได้อีก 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 ไปต่อเลยอันนี้ก็มีแสง มีตามานอีกแล้ว โอเค ได้อย่างต่อเนื่องดีใจอะ มาสิ มาเอล อุ๊ย ฮอกมา ฮอกมาแล้วไม่มีแสงด้วย โอ้ ได้ทริสตัน จริงๆอยากจะให้เพชรมันมากกว่านี้แล้วค่อยสุ่ม แต่ก็นะ อุ๊ย มีอะไรไหม เหมือนจะไม่มีแฮะ ไม่มีจริงๆด้วยดูรางวัล โอ้ ดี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  อันนั้นก็ยังอันติไม่เต็ม โอเค วาเลนติ คือปกติเนี่ยถ้าสุ่มได้แล้วก็จะหยุดจะไม่สุ่มจนอันติเต็ม เพราะเราเก็บเพชรไว้ไปซื้อแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นผู้เล่นสายฟรีเนาะ แต่ก็ยังไม่ได้ตัวที่อยากได้ เออ มาเอลจงมา กิ่งไม้แฮะ ขั้นรายการ ไปกันต่อเลย กิ่งไม้อีกแล้ว ออกก่อน โอเค มาลุยกันต่อ ก็กิ่งไม้กับฮอก ไม่นะ ไม่นะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งหยุด โอ้ มีแสง เออ มาอีกแล้วทอกับ มา มาร์กาเร็ต ขอเถอะ ขอเถอะ จงมา จงมาเหลือสามร้อยเมตร ดาบห่าง มันต้องเป็นไอ้ดาบแหลมๆเนาะ มีสิทธิ์ลุ้นหรือเปล่า ไม่มี อะไรสองร้อยหกสิบ กิ่งไม้อีกแล้ว สักที ก็กิ่งไม้อีกนั่นแหละ อ่ะ ก็ได้ใครเอ่ย สงสัยมีแววต้องไปถึงเก้าร้อยต้องเก็บเพชรต่ออีกแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ยได้สามตัวแต่ก็ยังไม่จ่าย มาเอล มาเอลจงมา โอ้ยเหลือร้อยสี่สิบเมตรไม่นะ ออกกัน เฮ้ย ตู้ยาหมุนการก็โดนไปหกร้อย ก็จะเก็บเพชรได้ โอ้ยฮอก อืมฮอกมาช่วยไหม อ๋อ ก็ได้เอสตาลอซ่ามาเอลอีกร่างหนึ่ง อืม จะหมดแล้ว อ๋อสามสิบเมตรสุดท้าย ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเก็บเพชรต่อ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรก็เจอกันนะจ๊ะ เรามาสุ่มตู้นี้กันมั่งดีกว่า คลายเครียด มีตั้งสองร้อยใบ อันนี้เก็บมาตั้งแต่เริ่มอัปเดต เออ ไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ไปแบบชิวๆเลยอันนี้ เออ ทั้งเงินและทองมากันเพียบ โห โอเค ได้เซลดิฟ ดูซิว่า สองร้อย ใบจะได้สักกี่ตัว อ่า สองตัวแล้ว อือหือ เงินและทอง สุดยอด โอ้ย กดผิด อือหือ ให้ตายเหอะ เงินกับทองมากันพรึบพรับ อ่ะ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ห้าหก เริ่มมาแฮะ ห้าเจ็ด เออ แปดเก้า สิบใบสุดท้าย ก็ได้มาทั้งหมด เก้า ตัวบวกกับ ตัวการันตี สาม ตัว ก็เป็น สิบสอง ตัว จบลงแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามช่อง ในคลิปหน้าเราก็จะมาหาเพชรเพิ่มเติมจาก กิจกรรมง่ายๆเลยก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะ